สวัสดีครับเพื่อนๆที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ว่างๆเนาะสบายๆสไตล์ลุงพามาเลาะสวนหลังบ้านพี่น้อง พาเก็บผลไม้ป่า เอาไปไว้ถ้ากินโดนนะครับผลไม้ป่าชนิดออกปีละเทื่อ นะครับ เฮ็ดจั่งใดจึงจะได้กินโดนเป็นของแซ่บที่หากินค่อนข้างสิยากแล้วซุมื้อนี้ นะครับผลไม้ป่าที่ว่านั่นก็คือแตรมแทมแทม จากมะกอกป่ากลายเป็นมะกอกบ้านล่ะพี่น้องอยู่สวนหลังบ้านลุงนี่เองเกิดเอาเองมันเกิดเอาเองบ่ได้ปลูกดอก ต้นนี้นี่ อายุหัวก็ได้6 ปีสูงใหญ่พี่น้อง เพราะมันเกิดเอาเองจักผู้ใดเอาในมันมาใส่ดอกมันเกิดอยู่นี่ลุงก็เลยบ่ตัดมัน มันกับได้กินหมากอีหลี สุกตั้งแต่พุ่นวันที่20เดือนกันยาพี่น้องเริ่มทยอยสุกมาเรื่อยๆจนตอนนี้นี่กำลังสุกงอม โลนเต็มดินเลย เริ่มสุกตั้งแต่เดือนกันยาพี่น้องวันที่20เป็นต้นมาเนาะลุงสังเกตว่ามันหล่น ตอนนี้กำลัง สุกเต็มดินเลยพี่น้องหล่นลงกำลังสุกงอมทั้งต้นก็ยังหลายอยู่ เนี่ย นะครับ ลุงก็สิเก็บไปไว้นะใส่ช่องฟรีซไว้แต่กินโดน กินข้ามปีเลยพี่น้องมีปี สำหรับ FC ผู้ใดอยากได้อยากกินก็บอกลุงเด้อมาขอแบ่งขอปันเอาได้ อยู่บ้านสวนขอนแก่นนี่ล่ะนะครับ คาดว่าจะได้กินฮอด สิ้นเดือนตุลาอยู่ดอกมั่งเนี่ยมันยังหน่วยยังหลายอยู่ทั้งเทิงมันก็ได้ นะครับหน่วยใหญ่พี่น้องน้ำหลายส้มดี ใส่ลาบไก่ลาบเป็ดสุดยอด เนาะ โอ้ได้เครื่องกระตาพี่น้องเครื่องไก่เข่งน้อย หลายผู้ดอกกินบ่หมดดอกนี่ FC ผู้ใดอยู่ใกล้ทักมาหาลุงเด้อ มาขอแบ่งเอาไปกินบ่ให้ซื้อดอกปันกันกินซื่อๆหรือเสียลุงไปส่งกันบ้านอยู่ใกล้ก็สิไปส่งได้อยู่ ทักเข้ามาทักเข้ามา ลุงก็เสียไปใส่ช่องฟรีซไว้เด้อนะครับเอาไว้แต่กินโดนหมดปีก็กินได้สบายๆเนาะใส่ช่องฟรีซไว้แล้วพี่น้องเด้อ ก่อนจะเอาไปกินก่อนจะเอาไปใช้ช่องฟีดพี่น้องของล่างสักคนสาดสักคนเด้อ ล่างเอาขี้ดินออกสักคนเนาะ ล่างแล้วก็ เต้ามาพึ่งไว้ให้มันน้ำมันแห้งสักก่อน ล่าง เข่งพี่น้องล่างเข่งซะก่อนเนาะถ้าเจียมันมีดินสกปรกตื้นเข้าไปกันเฮาบ่ล่าง เสร็จแล้วก็ ใส่เข่งพี่น้องเอาใส่เข่ง ก็เอาใส่เข่งไว้จังซี่ล่ะพี่น้องจนกว่าเขาสิสะเด็ดน้ำเนาะ ให้เขาแห้งซะก่อนให้น้ำมันแห้งซะก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่ช่องฟรีซพี่น้อง เอาไว้ได้กินโดนพุ่นละยามแล้งยามฝนปีหน้าพุ่นละ เนาะได้กินหมดปีพี่น้องใส่ช่องฟรีซไว้เด้อยามเราจะกินเขาก็จังค่อยเอามาแช่น้ำ นี่คือตัวอย่างที่ลุงแช่ด้วยช่องฟรีซไว้แล้วพี่น้องเด้อแช่ไว้วันอาทิตย์ก่อนล่ะนี่ มันก็จะเป็นก้อนน้ำแข็งเลยพี่น้องเป็นหน่วยๆเป็นก้อนๆน้ำแข็งเลยล่ะ ยามเราสิกินเราก็ไปแช่น้ำทิ้งไว้ซะก่อนให้มันละลายน้ำแข็งซะก่อนเนาะ มันก็สินุ่มๆแล้วมาบีบใส่ลาบใส่ป่นใส่แจ่ว นี่คือวิธีถนอมอาหารมะกอกป่าพี่น้อง แต่ตอนนี้เป็นมะกอกบ้านไม่ได้หรอกเพราะว่าอยู่สวนหลังบ้านลุงนี่เองเกิดเอาเองลุงบ่ได้ตัดมันก็เลยเป็นหน่วยให้กิน นี่คือวิธีถนอมอาหารเนาะพี่น้องเนาะไว้ถ้ากินโดนมะกอกป่า มันสิเป็นปีละเทื่อ มื้อนี้ก็หัวกับวันที่17ตุลาพี่น้องมะกอกบ้านลุงรู้สึกว่ามันสิสุกเร็วกว่าปกติอยู่ สุกตั้งแต่วันที่20กันยาพุ่นละเป็นต้นมาเนาะ แต่ว่าต้นอื่นๆก็อาจสิทยอยสุกคือกันกับว่าบ่สร้างเนาะลุงบ่ได้ไปหาเลาะเบิ่งในป่า มีอยู่ต้นเดียวอยู่นี่ก็กินบ่ทันบ่เบิด FC อยากกินทักมาเด้อลุงสิแบ่งให้ทักมาทักมา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับวิธีถนอมอาหารเนาะไว้ถ้ากินโดนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ